สวัสดีค่ะ พบกับ fahsai Cat Gamer นะคะ วันนี้เราก็จะมา เราจะมาเล่นเกม Terraria กันค่ะ นะคะ นี่ก็เกม Terraria ก็เล่นได้ขนาดนี้แล้วนะคะ ก็ไม่ได้ถ่ายไปนะคะ ตอนเริ่มเล่นเลยไม่ได้ถ่าย เราก็จะมาถ่ายตอนนี้นะคะ ก็คือเล่นไปนานแล้วอะค่ะ ก็ไม่กี่วันหรอกแป๊บเดียวมันก็เป็นแบบนี้นะคะ เพราะว่าอะไรรู้ไหม เพราะว่าเราโหลดมาเนี่ยจุดมันก็มันบั๊กเป็นอะไรไม่รู้นะคะ นี่ค่ะ คัดได้ทุกอย่างเลยนะคะ เราก็จะคัดได้ทุกอย่าง เดี๋ยวเราจะไปฆ่าบอส เอ่อ ฆ่าบอสตัวอะไรดีเจ๊เราทำที่ อืม เราจะไปฆ่าบอสตัวอะไรดีก็ยังไม่รู้นะคะ อืม เอาเป็นบอสไอสองหัวก่อน นี่ค่ะ ทำไมบินไม่ได้ นี่ค่ะ พอดีตอนมืดแล้วเราก็จะสามารถฆ่าได้ภายในดีกว่า อืม อืม ตอนนี้เราก็ต้องใช้ Vampire Knight ไปเรื่อยๆ เพราะว่า Vampire Knight จะดูดเลือดมันนะคะ สามารถดูดเลือดมันได้ แล้วเราก็จะไปตายในเมื่อมันล่างสองแล้วค่ะ โอ้โห โอ้ย จะตายแล้ว ต้องกินยาหน่อยนะคะ เพราะว่าการที่เออเป็นร่างสองนี่มันก็จะดีอย่างหนึ่งนะคะ เป็นร่างสองมันดีอย่างหนึ่งอะไรใช่ไหมถึงว่า Vampire Knight เวลาการใช้ Vampire Knight มันก็จะดีนะคะ เพราะว่า Vampire Knight จะช่วยดูดเลือดมันได้ค่ะ นะคะ ก็ทุกคนเวลาจะฆ่าบอสไออะไรอย่างนี้ก็ต้องใช้ Vampire Knight ฆ่านะคะ เพราะว่าเออ Vampire Knight จะเป็นของ hard mode นะคะ เพราะว่า Vampire Knight จะหาได้ใน hard mode เพราะว่าเราต้องฆ่าอะไรนะ เราต้องฆ่าเพนทิล่า เพนเทล่าค่ะ เพนเทล่า เพื่อที่จะได้กุญแจ กุญแจแล้วเราก็จะไปทำเอ่อกุญแจพวกนี้ได้นะคะ เดี๋ยวหาก่อน กุญแจพวกเนี่ยค่ะเนี่ยค่ะกุญแจพวกนี้ เนี่ยค่ะพวกนี้ค่ะ ก็จะทำให้เราไปเอ่อในปราสาทแล้วเราก็จะไปเปิดที่พวกนั้นแล้วเราก็จะได้มาค่ะ ทำภายในก็จะเป็นของ เป็นของเมืองเอ่อคิมสัน นะคะ โอเคค่ะ ต่อไปเราจะฆ่าบอสอะไรดี อืมออแกนแล้วกันนะคะเผื่อเราจะ อันนี้ใช่ออแกนป่าวะ ไม่รู้ละ โอ้ยอย่างนี้แหละ จุ๊บ ไหนคะมันอยู่ไหนใช่ค่ะออแกนค่ะตัวนี้บอสออแกนค่ะ สำหรับคนที่ยังไม่รู้จัก นี่บอสออแกนก็จะ น่าเกลียดมากนะคะ ตัวมันน่าเกลียดสุดๆเลย What the fuck โอเค มันน่าเกลียดสุดๆน่าเกลียดมากๆน่าเกลียดไม้ๆเลยทีเดียว ก็ มันน่าเกลียดจริงๆอะค่ะมันแบบ อือหือ มันน่าเกลียดสุดๆก็ดูสิคะดูรูปร่างมันโอ้ตอนนี้มันร่างสองแล้วมั้งคะ นี่มันโอ้โหใหญ่แล้ว เวลาฆ่าอะไรชอบใช้แวมไพร์ไนท์ค่ะมันจะยังไงไม่รู้รู้สึกว่ามันใช้ดีค่ะ โอ้ยโดนยิงเข้าเต็มๆ อือหือ ถามว่าชุด Grim Reaper ได้มาจากไหนโหนี่ชอบมากๆชุด Grim Reaper ได้มาจากวันฮาโลวีนค่ะ อืม ก็จะมีถุงนะคะมันเป็นถุง โอ้ เก็บของค่ะเป็นที่ระลึกยังเหลืออยู่ตัวหนึ่งอันนี้ลูกของมัน นะคะโอเคแล้วก็ได้มาแล้วอะไรนะเนี่ยตัวอะไรนะ โอ้ได้รองเท้ามาด้วยรองเท้าของตัวอะไรไว้ นี่ค่ะจะเป็นถุงแบบนี้ แล้วเราก็จะได้พวกของมาเราลอง แบบ สำหรับคนที่ยังไม่เคยได้ถุงแบบนี้นะคะ นี่ค่ะถุงแบบนี้ค่ะนี่ ปึ๊บกดไปที่มันอันนี้ได้ชุดอะไร ชุดผีค่ะเนี่ย นี่หัวกับนี้ก็สามารถใส่ได้แต่นี้ชอบชุด Grim Reaper มากกว่านะ โอเคค่ะเดี๋ยวเราจะฆ่าบอส นี่ค่ะ น่าจะเป็น หัวกะโหลกเหล็ก โอเค เราจะไปปล่อยมันกันเลย จึ๊บ มาแล้ว มันมาแล้ว มันมาแล้ว มันมาแล้วนะคะ มันมาแล้ว อ้าย มันไปไหนเองยิงสิวะ สัตว์ ไม่ยิงอะ Vampire Knight นะคะ จะช่วยเราดูดเลือดของ monster ทุกตัวนะคะ บางตัวก็อาจจะใช้ Vampire Knight ดูดไม่ได้ เช่นหัวกะโหลกเล็ก ไม่รู้ว่าไม่รู้ว่า ได้หรือเปล่านะ หัวกะโหลกเล็กอะ <laughs> เรียกว่าหัวกะโหลกเล็กคงจะงงกันสิคะว่าเป็นตัวอะไรเลยพอดีจำชื่อไม่ได้ มันก็เป็นตัวที่แบบว่าถ้าเราไม่ฆ่าตาแก่แล้วเราลงไปในเอ่อปราสาทเราก็จะเจอหัวกะโหลกเล็ก ซึ่งหัวกะโหลกเล็กจะฆ่ายากมาก นะคะ แต่ว่าถ้าเรามีถ้าเราใช้สูตรบางอย่างที่เอ่อนักแคสเกมคนหนึ่งเขาคิดเอาไว้อะ มันก็จะฆ่าได้ง่าย จำไม่ได้ว่าชื่ออะไรนะคะ เป็นนักแคสเกมทอร์เรียคนหนึ่งเก่งมากๆ เดี๋ยวจะไปหาชื่อมาแล้วก็จะบอกนะคะ อันนี้เราก็ต้องฆ่าไปเรื่อยๆค่ะ ถ้ามี Vampire Knight คุณก็จะฆ่าสัตว์พวกนี้ได้นะ เอ้ย ฆ่า monster พวกนี้ได้นะคะ ขอแค่มี Vampire Knight อย่างเดียวก็พอกันนะคะ เออสำหรับคนที่ยังไม่รู้สูตรการปั๊มของนะคะ เป็นอย่างง่าย เป็นแบบง่ายนะคะ ก็เดี๋ยวจะสอนกันในคลิปหน้าละกัน ถ้าได้จอยกับน้องนะคะ ก็จะสอน นะคะ ต้องได้จอยกับน้องก่อนจะได้สอน เพราะว่ามันจะต้องเจ้าของแมปจะไม่สามารถปั๊มได้ สูตรนี้เจ้าของแมปจะไม่สามารถปั๊มได้นะคะ จะปั๊มได้ก็คือคนที่มาเล่นเซิร์ฟของเราก็จะปั๊มให้เราได้ นะคะ ก็เพราะฉะนั้นก็ต้องรอจอยกับน้องหรืออะไรก่อน ก็จะได้ ปั๊มให้ดูกัน นะคะ อันนี้ก็โอ้มันก็จะตายแล้วนะคะ บางคนที่ไม่เคยมีหัวใจทองก็น่าจะรู้กันหมดแล้วแหละว่ามันเป็นยังไงอะ แต่ว่าสำหรับคนที่เพิ่งเริ่มเล่นใหม่นะคะ Terraria ก็เป็นเกมที่สนุกมาก สำหรับคนที่เพิ่งเริ่มเล่นใหม่ก็หัวใจทองก็จะหาได้ที่แบบ เอ่อ jungle แต่ว่าต้อง hard mode ก่อนนะคะ ได้แล้วค่ะ เราก็ชนะเรียบร้อย โอเคค่ะสำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลากันไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย